เอ้าไม่เคยให้ดูอะไร ให้ดูอ่ะ ไม่เคยอยากให้ดูอ่ะเลยโอ้โอ้ตอนแตก
เออ
แม่อยากให้ดูอ่ะ
เฮ้ยมีน้องด้วยเหมันน้องเราเลย
ห้าปี
ใช่
อ้า
<laughs> เติมน้ำมันก่อนสิครับโอ้โหตามทางนะตามทางนะ
ไม่ไม่
ตาม ไปเลย
แดงหยุด
อ๋อไฟแดงหยุดโอเค
นอนนอนนอน ไปเขาเข้าไปได้เลยเข้าไปได้เลยเข้าไปได้
ป้องไฟเขียวแล้วครับ ตามลูกศร โอ้โห โอ้โห หันทางนี้หน่อย เห็นแม่ไหม <laughs> เห็นนะ เห็นนะ โอ้ไปให้สูงเลยเหรอ โอ้สุดยอด
ไปตามพ่อ
หญิงอะ
ไม่ไม่เคยอยู่ที่ไหน
นี่ไงไปดิ นี่ นี่ นี่เข้าตรงนี้ ตรงนี้เลยใช่ อ่ะ
ก่อนนะเอามาปลูกให้หมดเลย
ไม่เอา
อืม
ไม่ได้
เขาไม่ให้ผู้ใหญ่เข้าไปอะครับ
ไม่ เรา อะไรดีอะ ไม่ได้อะไร
มาเลย โอ้โหทำไมไม่ใช่เชือกลงมา สไลเดอร์ลงมาเลยเหรอ
นี่ใครจะ นะไอติมอยู่ข้างบน
แล้วเวลาลงอ่ะ
อยู่ข้างหน้า
ลงไงอ่ะ
ทำไม
เอาลงไงลงไง ลงไงลงไง ลงไงลงไง เอ้ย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 
เอา
ตูมมาเลย สุดยอด
เอา
ทางนี้หน่อย ทางนี้หน่อย หมุนมาทางนี้หน่อย อ่า
แม่
มีเพื่อนหัวเราะ เอ๊ะปิ๊บปิ๊บอะไร
ทั้งตัวเลยทั้งตัว
โอ้เย็บแผลด้วยนะครับ
เจ๊ ต้องใส่ชุดก่อนสิดู
ป้องวัดหัวใจน้องหน่อย
ใส่ชุดก่อนต้องใส่ชุด แล้วเดี๋ยวดูก่อนต้องดูก่อน
ไหนที่วัดที่วัดไข้อ๋อ ไหน
เจ๊หมด
ใช่
ตัดตัดด่วน
ไป
ไปยังไงคุณเมียไหนนี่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  เจ๊ก็ได้
โอเคนั่งเก้าอี้เลยครับนั่งเก้าอี้เลย
แล้วอันนี้ ตัดตัดที่หมดเลยใช่ไหม ตัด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 
โอ้โหเรียบร้อย
เทเสร็จแล้วเรียบร้อย
คนไข้เรียบร้อย
อุปกรณ์
คนไข้
มาแล้ว
วัดก่อนนะ
นี่
คุณแม่คุณหมอมาแล้ว คุณหมอเรียบร้อยแล้ว
ไหน อันนี้คือ แขนคนไข้หักเหรอคะ
ใช่
อ๋อ แขนหักนั้นเราก็ต้อง รักษาด้วย
พี่น้องไปไหน
เดี๋ยวน้องมาครับ เดี๋ยวเรารักษากันด้วยที่ เอ่อ เดี๋ยวเราต้องใช้ฉีดยาชาก่อนนะ ขอฉีดยาชาที่แขนก่อนนะ
พี่น้องพี่น้องไปไหน
ฉีดยาชา
พี่น้องไปไหน
เดี๋ยวน้องมา
ต้องจะเป็นคุณหมอ
ใช่เอาฉีดยาชาแล้วนะเขายังช่วยยัง
โอเล่ต้องนอนตรง
อ่ะรอน้องด้วยน้องจะได้รู้ว่าทำยังไง เอออ่ะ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 โอเค โอเค ready go ตูมเย่ มาแล้ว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  ว้าวจ๊ะเอ๋
แต่ไม่มาก
ป้า
อันนี้หมู
อ๋อ
กุ้ง
หือ โหอันนั้นอะไรอะปลาหมึกเหรอ
ไข่
โอเค
ไข่ทอด
เอาไปย่างใช่ไหม ว้าวท้องร้อนนะ โอ้โห
ไม่ร้อนร้อนหน่อย
ก็สมมุติไงสมมุติว่ามันเป็นไฟจริงๆย่างเลย โอเค อุ้ยเลี้ยงดีๆสิครับ โอ้ยวันนี้เราจะไปปิกนิกกันใช่ไหม
ใช่
โอเคเราก็เลยต้องมาย่างใช่ป่ะ
ถ้าไม่เอาอะไรเลย
ให้ป้องย่างให้แม่หน่อยจะได้เตรียมไปกินกัน
อุ้ย กลายเป็นนี่ไงอะ
ปลาหมึกไง
เอาบอกแกเป็นนี่ไงหนูอยากห้องนี้ใหม่
ทำไม
ก็โลน เอาบัวกัน
อื้อระวังร้อนนะ โอ้
ต้องช้าๆหน่อยสิลูก
เลี้ยงให้สวยๆเลยนะ
อืม
หนูก็โลน
หรอเอามาวางไว้ก่อนใช่ไหม น้ำป้องก็ย่างทีละอย่างดิลูก หมดเลย
แม่ แล้วเอาพวกไปที่ขออีกนะ
อ๋อ
โอ้
ใช่เอาสองตัวครับ โอ้โห หมดเข่งแล้ว หมดเลยเอาให้หมดเลยเหรอ โอ้โหกุ้งด้วย โอ้โหปลาหมึก
ดีดีแล้ว
ใช่มีแล้วไง โอ้ยเนื้อ
ลืม
เอาปลาสองตัวครับ เอาหยิบปลามาให้สองตัวครับ